ผมเป็นคนที่ทานกาแฟเป็นประจำทุกวัน มีความรู้สึกว่ากลิ่นหอมดีมาก รสชาติเป็นที่ประทับใจกว่ากาแฟยี่ห้ออื่น มิตรสหายเพื่อนฝูง หรือลูกน้องที่ทำงานก็จะใช้กาแฟเพียวรีคอป เป็นกาแฟสำหรับรับแขกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ปกติน้องติ๊กเป็นคนที่ทานกาแฟอยู่แล้ว แต่ว่าที่ผ่านมาค่ะบ่เคยมีกาแฟตัวใดที่สามารถได้ใจน้องติ๊กไปนะคะพอมาเจอเพียวรีคอฟนะคะ ซึ่งเป็นกาแฟที่น้องติ๊กบอกเจ้าของได้เลยว่านี่แหละค่ะ เป็นกาแฟที่ตามหามานาน รสชาติก็ดี รสชาติอร่อยหอมนะคะ และที่สำคัญค่ะยังมีวิตามิน A วิตามิน B นะคะโอเมก้า 3 แล้วยังมีแคลเซียม ก็เลยบอกเจ้าของว่าจะบ่เปลี่ยนใจอีกต่อไปนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นกาแฟที่อยู่ในใจของน้องติ๊กค่ะ
สนใจโทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ 086 045 8118 หรือ 086 045 8448